นี่คือสวนใบหวาน ของคุณแม่เต <coughs> บ้านยายแย้ม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ <coughs> มีมะไฟหลายต้นด้วยกัน แต่เนื่องจากภาวะฝนแล้งก็ได้ขาดไปบ้าง แห้งเกรียมไปบ้างก็ว่ากัน แต่ก็คงไว้ซึ่งความสวยสดงดงามรา ต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่สุกนะ ตรงนี้ยังเขียวอยู่ นะ ก็พระครูปลัดมนพได้เดินมาชม แวะมาเที่ยวชมสวนไฟหวาน นอกจากไฟแล้วก็จะมีอาโกโก้ ครับต้นอาโกโก้หลายต้นกัน คนจะนึกถามว่าอาโกโก้ มันเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวให้ดูรูปมัน ต้นอาโกโก้ นี่มันเป็น แบบอย่างเช่นนี้หน่อย อาโกโก้มี หลายต้นด้วยกัน นะ ก็จะปลูกผสมผสานส้มโอบ้าง อาโกโก้บ้างลำไยบ้างไฟบ้าง <coughs> ส่วนด้านนู้นลำไย ลำไยหลายต้นกัน ซีกนี้นะ ตัวลำไยต้นก็ ภาพ เจ้าของสวนอยากให้ครูมาชั้นเอง นี่อาโกโก้นั่น ดูอาโกโก้ นี่กำลังลำไย โอ้โห ตรงนี้ก็ ประปราย นะประปรายก็มี ตรงนั้นบ้านตรงนี้บ้าง สวนมะไฟหวาน เห็นไหม สวนมะไฟหวานหวานชิบ หวานจริงๆ ว่านี่ร่วงหล่น นี่มะไฟหวานเด้อ ไม่อยากชิมชิมอีกแล้ว <laughs> นี่ เห็นไหมลูกมะไฟหวาน ของแม่ต้อยบ้านยายแย้ม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ใครที่ต้องการมาเที่ยวชมแวะเวียนมาได้เด้อ วันนี้พระครู <coughs> ตั้งใจมาเพล <coughs> นะครับ นี่ส้มโอส้มโอหวาน ทองดีพันทองดีพัน อะไรดอกนี่นะ เคาะดูกลกกลก เคาะมันจะสุกนะ นี่ส้มโอ <coughs> นี่โกโก้ นี่ส้มโอเด้อส้มโอ กลอกกลอกกลอก ส้มโอเยอะแยะส้มโอหวานนะ พันทองดี สองลำทองอะไรก็ว่ากันไป โซ่ <coughs> เดินชม อันนี้โกโก้ไม่รู้ว่าโกโก้ นะครับ นี่บักอึคือเหี่ยวเนาะบักอึ โอ้เหนื่อย <coughs> หายใจ ไม่ทั่วท้อง นี่ตรงนี้ดกมากเลย ส้มโอตรงนี้นะ เห็นบ่เนาะ นี่ดกมากเลยตรงนี้ เอาละแค่นี้แหละ หลายเกิน นะ โอ้โห เอาละใช้เวลานี้ ไปกับป่ามัน นี่โอ้โหเยอะเลยสาธุแค่นี้แหละ